สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม PremierLeague นะครับ ผมก็หลังจากที่ เราตื่นเต้นกับดีล ส่งท้ายในตลาด เดือนมกราคมที่ผ่านไปนะครับ อย่าง เอนโซ เฟอร์นันเดส นะครับผม มิดฟิลด์ตัวทำเกมเลยนะครับผมคือมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมดีกว่าพูดอย่างนี้นะ เป็นคนที่ออกบอลจากแนวลึกแล้วกันนะผมนะก็ย้ายมาจากเบนฟิก้านะ ค่าตัวก็ราว หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เลยหนึ่งร้อยหกล้านปอนด์อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะสำหรับเอนโซนะก็เป็นนักเตะ ค่าตัวแพงที่สุด ในอังกฤษนะครับผมการย้ายเข้านะนะครับผมก็แซงหน้าแจ็คกิลิชไปนะครับผมโอ้โหก็ ผมว่าหลายคนน่าจะตามลุ้นอยู่แล้วในช่วงวันสุดท้ายนะครับผมผมก็หนึ่งในนั้นนะนะครับผมนะก็ เอาเป็นว่าหอมปากหอมคอนะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะทราบนะว่าเชลซีได้ใครมาบ้างนะผมก็จะ ข้ามประเด็นนั้นไปเลยนะครับผมเรามาว่าในเกม PremierLeague นะครับผมเนี่ย เกมที่จะลงเตะนะครับผมเจอกับ ฟูแล่มนะครับผมเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับผมเตะกันตีสามนะครับคืนวันศุกร์นะครับผมเราไม่ได้เตะเสาร์อาทิตย์เหมือนปกตินะเราเตะคืนวันศุกร์นะครับผมเวลาตีสาม ด้วยด้วยเนื่องจากผมว่าเชลซีตกรอบไปอะตกรอบบอลถ้วยนะครับผมก็เลย ไม่ได้มีภารกิจอะไรก็เล่นแต่บอลลีกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เลย อาจจะมีโปรแกรมมาลงวันศุกร์อย่างนี้บ้างนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ตื่นดูได้อยู่แล้วนะครับผมปกตินะเพราะวันเสาร์อาทิตย์หลายๆคนก็น่าจะเป็นวันหยุดนะครับผมนะก็ใครไหวก็ดูนะครับใครไม่ไหวก็พักผ่อน ให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะครับผมนะก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะนะผมในช่วง Academy of Blue เพราะว่าเสียงก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมมีหวัดนิดๆหน่อยๆด้วยนะมันก็เลย ไม่ได้ทำอีกคนนึงก็เลย กะว่าเดี๋ยวอาจจะหลังจบเกมเนี้ยแล้วอาจจะเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ Academy of Blue แล้วก็ในเรื่องของนักเตะดาวรุ่งของบราซิลก็ค้างมานานแล้วไม่ได้ทำเลยนะครับผมอย่างครั้งที่แล้วในคลิป ตัวคลิปมันเสียไปนะผมก็เลยต้องทำใหม่นะผมแล้วก็ไปเจอนักเตะดาวรุ่งที่ สัญชาติฝรั่งเศสบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เดี๋ยวมาแนะนำในบราซิลก่อนละกันนะผมเดี๋ยวจะไปไล่อันเก่าดูต่อนะว่ามีใครกันบ้างนะผมที่เพราะว่าเราดึงอันเดซานโตสมานะผมแล้วก็มันจะมีสกู๊ปที่ทำมาแบบเกี่ยวกับเพชรเม็ดงามของลีกบราซิลนะผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทราบคลิปไม่นานนะครับผมนะคลิปสั้นๆนะผมแนะนำเฉยๆว่าเป็นใครอะไรยังไงอายุเท่าไหร่อยู่ทีมอะไรนะครับผมนะก็โอเคเราไปว่ากันในส่วนของ แกรมพอตเตอร์พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับผม เริ่มจาก ตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านพ้นไปนะครับผมวันสุดท้ายนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมพอตเตอร์เขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นเฮดโค้ชนะครับผมแล้วก็ เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับผมมากเกินไป ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตลาดนักเตะมากเกินไปนะครับผม แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องมีสมาธิในการคุมทีมซ้อมในวันถัดๆไปและเตรียมทีมสำหรับเกมกับฟูแล่มนะครับผมแล้วก็ ผมมี ส่วนร่วมมานานเกินกว่าที่จะรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้นะครับผมผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในตอนนั้นได้ผมรู้ว่ามันเสร็จสิ้นผมก็ยินดีมากเพราะ เราได้นักเตะที่ยอดเยี่ยมมานะผมน่าจะเป็นเอนโซนะครับก็เลยถามต่อเลยครับคิดยังไงกับเอนโซนะครับพอตเตอร์บอกว่าตอนเนี้ยเราต้องมองไปเรื่องการน่าจะเป็นคือนิซ่าคิงเซล่าเขาขยายความตรงนี้ว่าแบบ เรื่องทุกอย่างต้องเคลียร์ประมาณเนี้ยนะครับผมนะประมาณนั้นแต่ว่านิซ่าคิงเซล่าบอกประมาณว่า น่าจะเป็นเรื่องพาสปอร์ตอะต้องดูว่าทันหรือเปล่านะผมว่าเอนโซจะลงทันหรือเปล่านะนะครับผมเพราะว่า กองกลางเชลซีก็ปล่อยจอร์จินโญ่ไปแล้วนะครับให้กับอาร์เซนอลไปก็เลยกองกลางอาจจะจำกัดนิดนึงอ่ะนะผมเพราะว่าซากาเลียก็เจ็บอยู่นะครับ ภาษาสเปนเนี่ยพอตเตอร์เขาบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนภาษาอังกฤษของเอนโซก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผมไม่ได้ไม่ค่อยดีด้วยนะครับผมแต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะทำให้ดีกว่านี้นะครับเขาเป็นชายหนุ่มที่น่าประทับใจและเรารอคอยที่จะได้ร่วมงานกับเขานะแล้วก็ประเด็นหลักนะครับผมเรื่องฮาคิมซีเยตที่ไม่ได้ย้ายไปเปเชนะผมหลายคนน่าจะทราบนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเปเชเขาอุทธรณ์ไม่ได้นะครับผมก็เลยอดได้ซีเยตในช่วงท้ายของตลาดไป นะครับผมพอตเตอร์บอกว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่อังกฤษนะครับกลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ลงซ้อมกับทีมเมื่อเช้านะครับผมเขามีความเป็นมืออาชีพและเข้าใจกับสถานการณ์เขายังอยู่กับเรานะครับผมก็ภาพซ้อมเนี่ยก็ดูยิ้มแย้มนะนะผมซีเยตก็ เอาเป็นว่าหวังว่าเกมกับฟูแล่มอาจจะได้ออกสตาร์ทนะ ถ้าสภาพจิตใจไม่แย่นะครับผมเพราะว่า ปีกเราเหลือแค่เขาแล้วนะครับเพราะว่ามาดูเอเก้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับผมยัง อาจจะยังต้องใช้ ซีเยตไปก่อนนะครับแต่ถ้าสภาพจิตใจไม่ ไม่โอเคก็อาจจะเป็นสเตอร์ลิงมั้งนะครับผมเพราะว่า น่าจะมีโอกาสลงอ่ะสองคนเนี่ยคือผมว่านะถ้าถ้าซีเยตสภาพจิตใจเหมือนปกตินะไม่มีปัญหาอะไรผมว่าลงแต่ ถ้ายังมีเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องย้ายทีมเนี่ยที่เขาอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจสเตอร์ลิงอาจจะออกสตาร์ทนะครับผมในปีกฝั่งขวานะครับ เรื่องขุมกำลังครับที่เซ็นมาขนาดนี้ เจ็ดแปด คนเนี่ยแล้วมันดูใหญ่ขึ้นเลยนะครับผม คิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้พอตเตอร์เขาบอกว่า เขาไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากไม่อยากบ่นนะว่าเอ้ยทีมมันใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับมันน่าตื่นเต้นนะครับมันเป็นการทดสอบสำหรับผมและทีมงานด้วยเรามีนักเตะดีๆมากมายและเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมในการเพื่อการแข่งขันที่ดีในทีมอ่ะนะครับผม มันมีแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นที่ลงสนามได้นะครับผมแต่มันขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมและการประคับประคองทีม นะครับผมให้เดินหน้าต่อไปอ่ะนะครับผม ช่วงที่มีมีการแข่งขันก็เชลซีเหมือนพักยาวอ่ะนะครับผมก็ไม่มีเกมการแข่งขันใช่ไหมครับเหมือนทีมอื่นๆที่เขามีเกมกลางสัปดาห์ยังมีเกม เอฟ เอ คัพลงเล่นอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เนี่ยเชลซีว่างเว้น เกือบสองอาทิตย์เลยนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับพอตเตอร์เขาบอกว่า เรามีการทำกิจกรรมบ้างนอกสถานที่ก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เดอะซันบอกว่า ไปเข้าค่ายทหารแล้วไปฝึกเรื่องสภาพจิตใจอะไรเงี้ย อาจจะจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่นะครับผมนะ แต่เขาบอกว่าไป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 ข้างนอกมาบ้างครับกิจกรรมข้างนอกสร้างการการเป็นภาวะผู้นำการทำงานเป็นทีมนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการฝึกซ้อมและการทำงานร่วมกับทีมรวมถึงวิธีการที่เราต้องการจะเล่นนะครับผม เกมกับฟูแล่มว่าไงนะครับผมพอตเตอร์เขาบอกว่า ฟูแล่มมี มีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมเลยนะ ต้องยกเครดิตให้กับทีมงานรวมถึงมาโกซิวาด้วย แน่นอนนักเตะก็ด้วยนะครับผม ก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมก็ คู่ควรครับที่พวกเขาอยู่ในจุดที่สมควรได้รับนะครับ แล้วก็เรื่อง คิดในเรื่องเกี่ยวว่าเกี่ยวกับว่าต้องใช้เวลาในการสร้างทีมหรือเปล่านะครับผมต้องใช้เวลาไหม พอตเตอร์เขาบอกว่าการการฝึกซ้อมการการ coaching อ่ะการสอนการฝึกสอนการอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นกระบวนการอยู่แล้วครับเวลามันช่วยได้ครับแต่ว่าผมจะไม่มานั่งที่นี่แล้วบอกว่าต้องการสิ่งนั้นนะต้องการเวลาอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะช่วยได้ก็จริงนะแต่ว่าพวกคุณจะพูดเกี่ยวกับเวลาและความกดดันในขณะที่เรากำลังเดินหน้าต่อไปเนี่ย พอเวลาเหมือนต้องการเวลาใช่ไหมเนี่ยได้เวลาแล้วก็ ทำไมทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างความกดดันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็ประมาณนั้นอ่ะแบบสื่ออังกฤษก็ต้องเข้าใจครับมันในเรื่องเอนโซว่ามันจะเป็นประเด็นต่อจากมูดิกเลยแล้วก็มูดิกเหมือนจะโดนข้อหาปัญญาอ่อนนิดนึงที่ว่า เนื้อเพลงที่มีคำว่า เหยียดผิวคนผิวดำอ่ะอ่ะง่ายๆนะครับผมตัว N อ่ะนะครับผม คือเหมือน เอฟ เอ ตรวจสอบอยู่อ่ะอ่าแล้วก็เหมือนถ้าผิดจริงก็เหมือนจะลงโทษภายหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมลงโทษย้อนหลังโอ้โหมันเรื่องมันเกิด ปีสองพันสิบเก้า สองพันสิบแปดประมาณเนี้ยนะครับผมผมไม่แน่ใจนะถ้าใครอยากทราบประเด็นนี้ก็ช่องอื่นเขาก็ทำอธิบายไว้เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่า ผมมองว่าแบบมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนจริงอ่ะนะครับผมตอนนี้เชลซีก็ โดนถาโถมจาก หลายทุกสารทิศนะครับผมไม่ว่าเป็นเป็นเรื่องการใช้เงินอย่างบ้าคลั่งในซัมในช่วงเดือนมกราหรือรวมซัมเมอร์ที่ผ่านมาใช้ไปแล้วกว่า หกเจ็ดร้อย ล้านอย่างเงี้ยนะครับผม ก็โดนว่านะครับผมโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนนู่นโดนนี่อยู่แล้วนะครับผมมันเป็นเรื่องธรรมดานะนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วผมมองไงรู้ไหม ผมมองว่า ทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมก็คือ เมื่อคุณอยากจะ พัฒนาทีมสร้างทีม เงินทุนมันก็ต้องใช้อ่ะ เหมือนเข้าตัวเองอ่ะประมาณนั้นนะครับผมมันก็ พวกพวกคุณก็ต้องใช้เงินอยู่ดีถูกไหมนะประมาณนั้นแหละนะผมผมก็เฉยๆอ่ะในประเด็นแบบนี้นะนะผมก็พูดอะไรก็พูดไปนะผมเพราะว่า ผมสนใจเชลซีสูงสุดอยู่แล้วนะทีมอื่นมันก็คือเกี่ยวกับการแมตช์ผมก็สนใจก็เออว่าเขาเล่นยังไงแค่นั้นนะครับผมส่วนปัญหาของทีมเขาจะเป็นยังไงฟอร์มดีหรือไม่ดีผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับผมสำหรับทีมอื่นนะนะครับผม แล้วก็เรื่องการส่งรายชื่อนะก็เชลซีอาจจะปวดหัวนิดนึงอ่ะนะเพราะว่าเซ็นมาเยอะแล้วก็ ที่ที่แน่ๆเนี่ยเหมือนกับสี่คนที่แบบต้องตัดไปคนหนึ่งนะก็คือบาเดชิลจูอาเฟลิกซ์มิไคโลโมดิก แล้วก็เอ่อ ใครคนนะผมลืมไปแล้วเดี๋ยว จูอาเฟลิกซ์อ๋อมานัวเบเดชิลใช่ไหมนะครับผม บาเดชิล โมดริก จูอาคันเซโลเอ้ยจูอาเฟลิกซ์พูดผิดขออภัยครับจูอาเฟลิกซ์ มาดูเอเก้ตัดไปอยู่แล้วนะครับผม นะ อ่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะผมลืมไปแล้วใครบ้างนะ อ๋อเอนโซเออเออผมลืมเอนโซเออใช่ใช่ก็มีเอนโซใช่ไหมเอนโซ จูอาเฟลิกซ์มาดัวบาเดชิลเบอร์นัวเบนวาบาเดชิลก็ได้เพราะว่า ก็ผมดูไว้ป้ามอ่ะนะเบนวาเขียนประมาณเนี้ยเบอร์นัวบาเดชิลก็ได้อะเบอร์นัวบาเดชิลแล้วก็ อ่าทางมิคาโลโมดิกนะครับผมก็สี่คนเนี้ย เหมือนคล้ายๆเราต้องตัดไปคนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยส่งได้สามคนหรือยังไงก็ไม่ทราบนะนะครับผมก็ อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเหมือนพอตเตอร์เขาพูดประมาณว่าแบบจูอาเฟลิกอ่ะจะอยู่ใน list นะครับผม นะ ก็แบบคือนักข่าวเขาถามมาเฟลิกแค่แบบแม้จะยืมตัวมาเนี่ยจะ อยู่ใน list หรือเปล่านะจะแบบจะมีชื่อในการส่งรายชื่อแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าพอตเตอร์บอกว่าใช่ครับ contention อ่ะก็แปลว่า คู่คู่แข่งกันอ่ะประมาณนั้นแบบมีชื่ออะไรเงี้ยนะครับผม เหมือนก็มันสื่อได้หลายหลายอย่างนะอาจจะเป็นสื่อแบบว่าอ่าอาจจะเอามาพิจารณาว่าเอ้ยอาจจะส่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่า ถ้าดูท่าทางแล้วมันเหมือนกับว่าจูอาเฟลิกอาจจะเป็นหนึ่งในสามประมาณนั้นเลยนะครับผมแต่ยังไงก็อีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวก็ประกาศอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่า มันก็ต้องส่งรายชื่อแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็จะเริ่มแข่งแล้วครับนะประมาณนี้ การสื่อสารในทีมลำบากมากน้อยแค่ไหนนะผมว่า แบบ ต้องคุยกับนักเตะเรื่องการลงเป็นตัวจริงการเป็นสำรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนักเตะมันหลายคนไงนะผมอึดอัดบ้างหรือเปล่านะครับผมลำบากบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับผมพอตเตอร์เขาบอกว่า เอ่อ มันมีบทสนทนาที่มันน่าอึดอัดใจเล็กน้อยอยู่แล้วครับเพราะว่านักเตะลงได้แค่สิบเอ็ดคน คุณต้องซื่อสัตย์ครับ เท่าที่จะทำได้คนต้องยุติธรรมอะประมาณนั้นนะครับผมต้องเคารพความจริงที่นักเตะต้องการลงเล่นและแข่งขันแต่พวกเขาก็ต้องอดทนและก็ช่วยเหลือทีมนะครับผม ความกดดันเพิ่มขึ้นไหมในการเซ็นนักเตะใหม่เข้ามาพอตเตอร์บอกว่าถ้าคุณใช้จ่ายเงินไปเนี่ย เสียงภายนอกเห็นไหมนะเสียงภายนอกก็จะดังขึ้นก็คือหมายถึงพวกนักวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ ภายนอกเชลซีอ่ะ รวมถึงแฟนบอลบ้างบางส่วนอะไรเงี้ยนะครับผม ก็จะดังขึ้น มันเป็นปัจจัยหนึ่งอยู่แล้วทรัพยากรเรื่องแบบนี้เรื่องเงินเรื่องอะไรแบบนี้นะครับผมแต่คุณต้องจัดการให้ดีและตัดสินใจให้ถูกต้องสร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมานะครับ create environment อ่ะนะครับผมคือสร้าง บรรยากาศในทีมขึ้นมาเลยขึ้นมาให้ดีอ่ะประมาณนั้นนะครับผมคิดยังไงกับเรื่องจอร์จินโญ่ที่อำลาทีมไปนะพอตเตอร์บอกว่า เวลากว่าสี่เดือนที่ร่วมงานกับเขานะครับผมเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้เนี่ย แต่บางครั้งคุณก็ต้องตัดสินใจครับมันเป็นบางสิ่งที่เขาสามารถรับประกันได้ว่า แบบเขา แบบได้เจอความมั่นคงในการลงเล่นหรือเปล่าอะไรเพราะว่าช่วงหลังถ้าเอาเอาว่าเอาตรงๆนะครับผมถ้าตัวครบอ่ะผมว่าจอร์จินโญ่สำรองผมว่านะ แต่ก็นั่นแหละนะครับผมเชลซีตอนนี้นักเตะมันเจ็บนะครับผมก็เลย เขาก็ได้ลงตลอดบางคนก็อาจจะเสียดายนะครับที่ว่า ตัวจอร์จินโญ่ไม่ค่อยเจ็บนะครับผมแล้วก็ ช่วยทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะเล่นได้ดีเวลามีกองเต้แต่ผมบอกได้เลยนะว่า เขาอาจจะ คือในบางช่วงที่แบบ เขาเล่นดีก็มีประโยชน์แต่ว่า บางอย่างผมคิดนะครับบางอย่างเนี่ย ถ้าเราจะเล่นบอลด้วยแบบไม่มากจังหวะเกินไปไม่ช้าไม่อะไรเนี่ย ผมว่าแดนกลางมันต้องเป็นแบบ พอได้บอลแล้วได้บอลแล้วมองไปเลยว่าข้างหน้ามีใครบ้างวะข้างหน้าเล่นต่อเกมรุกเลยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับผมไม่ใช่แบบ คอยจะคุมจังหวะแกะเพสอะไรอย่างเดียวมันไม่ใช่เราเราต้องเล่นแบบ ตอบโต้ นะครับผมไม่ใช่รอพิงเชือกแล้วรอสวน แบบสวนโดยแบบมีชั้นเชิงหลายจังหวะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ คือ ก็ขอบคุณกับสำหรับสิ่งที่ผ่านมานะสำหรับจอร์จินโญ่ไม่ได้แบบ ไม่ชอบเขาเลยนะแต่ วิธีการเล่นเขาอ่ะเขาผมเป็นคนหนึ่งที่แบบ อาจจะไม่ค่อยชอบมาก แบบไม่ได้แบบว่าโอ้โหเกลียดอะไรเขานะไม่ใช่แต่แบบไม่ค่อยชอบนิดนึงอ่ะ นะครับผมที่แบบบางทีบางจังหวะแบบโหจังหวะนี้มันน่าเปิดไปเลยว่ะแต่กลายเป็นว่าพักบอลแล้วก็ส่งหลังอะไรเงี้ย นะครับบางที ผายมือให้เพื่อนส่งมา พอตัวเองส่งไปปุ๊บก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วไม่ขยับอะไรไปไหนคือ ผมผมก็ แปลกๆใจตรงที่ว่าเขาบอกว่า ตำแหน่งจอร์จินโญ่ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคนอื่นนะมัน มันมีที่แบบว่า option มากกว่าเนี้ย ถ้ามันดีกว่านี้เราก็ว่าเอาคนอื่นลงก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยนะครับผม นะแต่ว่าก็ไม่ได้อะไร กับเขานะไม่ได้เกลียดไม่ได้สาปส่งอะไรเขานะแต่ว่าก็ขอให้โชคดีกับอาร์เซนอลก็หวังว่าจะได้แชมป์อะไรเงี้ยนะครับผมนะก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมแต่ก็ขอบคุณกับสำหรับสิ่งที่ทำมาให้กับเชลซีทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ มัน win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะอย่างที่พอตเตอร์เขาพูดไว้นะครับ เรื่องสภาพทีมนะครับผม ชิเวล ลิสเจมส์สเตอร์ลิงลอฟตัสชีกนะครับจะกลับมาสู่ทีมได้นะครับทั้งสี่คน อาจจะลงเล่นได้ไม่เต็มไม่ได้เต็มเกมอ่ะนะผมลงเล่นสักเก้าไม่ครบเก้าสิบนาทีแน่ๆนะครับส่วนโฟฟาน่าเนี่ย อาจจะมีชื่อนะแต่บางทีอาจจะไม่มีแต่ว่าสัปดาห์หน้า น่าจะมีชื่อกับทีมนะครับผมประมาณนี้นะ เบื้องต้นนะครับผมส่วนคนที่เจ็บไปเนี่ยอ่ะโควาซิชเจ็บเห็นไหม ก็เลยผมก็เลยแบบโหเอนโซน่าจะได้ลงแน่ๆแต่มันต้องอยู่ที่ว่า work permit เขาเสร็จเร็วหรือเปล่าลงทะเบียนทันหรือเปล่า เนี่ยต้องรอลุ้นอีกทีนะครับผมโควาซิชกองเต้พูลิซิชโบย่าซากาเรียก็เจ็บอยู่นะครับผมนะรายชื่อห้าคนนี้นะผมโควาซิชกองเต้ พูลิซิชโบย่าซากาเรียนะครับผม เจ็บทั้งหมดนะครับผมลงไม่ได้ แล้วก็ปิดท้ายเรื่องความรู้สึกว่าเหมือนเริ่มต้นใหม่หรือเปล่านะครับผมพอตเตอร์บอกว่า เราเจอกับสถานการณ์อาการบาดเจ็บที่ไม่เคยเกิดมาก่อนไม่เคยมีมาก่อน เราหวังว่า จะได้เรียนรู้มากมายจากเรื่องนี้และแข็งและข้ามมันข้ามพ้นด้วยความแข็งแกร่งจากสิ่งนั้น ตอนนี้เราสามารถลุยได้แล้วในช่วงครึ่งซีซั่นหลังและตั้งตารอคอยสิ่งที่เกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับผมนี่เป็นทั้งหมดสำหรับสิ่งที่แกรมพอตเตอร์พูดเอาไว้ก่อนเกมนะไปดูรายชื่อที่คาดนะครับผมมูสกอร์ใส่มานี่เอนโซใส่มาเลยนะยืนคู่กับโควาซิชแต่ลืมไปว่าโควาซิชลงไม่ได้นะผมคงไม่อัปเดตมั้งนะครับผม เชลซีครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะแบ็คขวาคงจะเป็น ลิสเจมมั้งผมว่า นอกจากว่าอาจจะอาร์สปิกเวต้าออกสตาร์ทก่อนนะครับผมซิลวากับบาเดเชียผมว่าตัวยืนอยู่แล้วแบ็คซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นมาร์คคูคูเรย่านะถ้าส่วนตัวผมนะอาจจะเป็นมาร์คคูคูเรย่า แล้วก็โยกลุยส์ฮอลไปเล่นตรงกลางมั้ง นะครับผมยืนคู่กับ โอ้ทลอฟตัชชีนี่มันก็คิดยากนะนะครับผม กองกลางนี้อาจจะไม่คาดเดาแล้วกันนะครับผมถ้าเอาง่ายๆถ้า ดีต่อเชลซีนะครับผมโชคดีก็คือแบบเอนโซลงได้ก็น่าจะเป็นเอนโซส่วนใครที่ยืนคู่เนี่ย ไม่แน่นะอาจจะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็ได้นะ เออแบบเหมือนอาเจนเลยอ่ะแบบ มีพละกำลังไงนะผมคอย คอยไล่คอยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยเอนโซได้นะอ่ะไม่แน่นะผมคอนเนอร์กาลาเกอร์เวลาเล่นกับเอนโซไม่แน่นะอาจจะดีก็ได้นะผม นะของงี้ไม่แน่นะส่วนแนวรุกเนี่ยจูอาเฟลิกยังลงไม่ได้ก็คงเป็นเมสันเมาส์ตัวยืนอ่ะนะผมแล้วก็มูดิกแล้วก็ปีกขวาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะผมคือถ้า สภาพจิตใจซีเยตเนี่ย เอ่ออยู่ในสภาพที่ปกตินะแบบไม่ได้อะไรคืออ่ะเรื่องมันจบไปแล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วก็โฟกัสกับทีมอ่ะก็อาจจะเป็นตัวจริงนะครับผมแล้วก็ หน้าเป้าคงยังต้องใช้บริการคายฮาแวร์ตต่อไปนะผมก็เดี๋ยว โอบาเมยองก็อาจจะมีสอดแทรกบ้างนิดเล็กน้อยแต่ว่าหลักๆเลยผมว่าน่าจะเป็นคายฮาแวร์ตนะครับผม ฟูแล่มเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะเด็กเก่าของเชลซีนะอย่างวิลเลียนนะครับผมก็ต้องคอยระวังอย่างมากเลยนะครับผม แล้วก็ครั้งเนี้ย ก็ นะ อันเดสเปเรล่าก็น่ากลัวนะผมนะก็คือ อย่างเกมที่แล้วอ่ะคือถ้าเรา ไม่ผ่อนเกมไม่อยู่ดีเล่นแบบอะไรโง่ๆแบบนั้นอ่ะแบบ อยู่ดีไปตั้งรับแล้วโดนฟูแล่มกดอยู่อย่างนั้นอ่ะ นะครับผมก็ แต่ด้วยปัญหาครั้งนั้นนะนัดที่แล้วที่ผ่านไปเนี่ยช่วงต้นมกราเนี่ย วันที่สิบสองมั้งประมาณเนี้ยนะผมก็ คือเราเหลือผู้เล่นสิบคนได้ไงแล้วก็เลยสุดท้ายต้านไม่อยู่นะครับผม แต่อย่างน้อยนะครับเชลซีอย่าเสียประตูแค่นั้นเลย ในแมตช์พรุ่งนี้นะครับผมคือขอแค่อย่าเสียประตูเร็ว ถ้านำเร็วอาจจะเข้าทางเชลซี แต่ถ้าจับพลัดจับผลู ไปพลาดเองไปเสียเหลี่ยม ไปเสียจุดโทษ ไปเสียฟาวล์แล้วโดนลูกตั้งเตะ แล้วโดนฟูแล่มนำเนี่ยเชลซีลำบากนะครับผมแต่ ถ้าเชลซีอยู่ในฟอร์มตัวเองไม่ผิดพลาดไม่เจออุบัติเหตุของฟุตบอล ไม่ผิดพลาดเองอะไรเอง ผมเชื่อเลยครับว่ายังไงเชลซีเปิดบ้านเอาชนะได้ครับสามคะแนนแน่ๆแต่ถ้า มีการผิดพลาดส่วนบุคคลหรือไปโดนใบแดงหรืออะไร อาจจะเสมอหรือแพ้เลย แต่ผมก็ยืนยันเหมือนเดิมถ้าปกติทุกอย่างถ้าเชลซีเล่นเหมือนเดิม ในฟอร์มตัวเอง ชัยชนะไม่ไกลเกินเอื้อมครับ เกินเอื้อมครับขออภัยนะไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับผมก็เอาประมาณนี้นะผมสำหรับ สิบเอ็ดตัวเต็งที่คาดแต่ผมไม่เดาเลยแล้วกันเพราะว่า มันต้องดูที่ปัจจัยเอนโซกับซีเยตนะครับผม แล้วก็ยูริสเจเนี่ยคือลงเก้าสิบนาทีไม่ได้อาจจะ เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าเนี่ย ไม่ค่อยพร้อมจะส่งลงทำไมตั้งแต่ครึ่งแรก จะอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย เดาไม่ถูกแต่ก็เชียร์ให้ ชีเวลกับทางลิสเจมลงทั้งคู่นะผมเชียร์นะครับผมให้ลงทั้งคู่เลย ออกสตาร์ทไปเลยก็ได้ครับ นะพอพักมาก็เกือบสองอาทิตย์อ่ะ น่าจะฟิตพอสมควรถึงแม้จะเล่นไม่เต็มเก้าสิบนาทีก็ตามนะผมไปลงข้อสนิมไงนะผมไปลงเล่นเลยก็ได้นะครับผมเพื่อ เชลซีได้คว้าสามแต้มนะครับผมจะได้ไม่ต้องเพลี่ยงพล้ำอย่างนัดที่แล้วอีกนะครับผมอย่างนัดก่อนที่เจอกับฟูแล่มอ่ะนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ